สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมค่ะ สวัสดี YouTube ด้วย สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่าน FC ทั่วโลกนำ FC น้องคำหล้าน้ำเด้อจ้านะคะ มื้อนี้ก็มาว่า มาพูดแสดงความยินดีคือเก่านะคะ ฉลอง 400,000 วิวแล้วนะคะ ฉลอง 400,000 วิวมาเช้านี้เนาะนะคะ ในช่องพี่พลอยพอดีเลยนะคะ ที่แรกพี่พลอยว่าสิลงก่อน ทางแอดมินเพิ่นบอกว่าให้อยู่ฉลอง 400,000 ก่อนค่อยลง มาแต่ก็เลยฉลอง 400,000 ก่อนนะคะ พอมันครบ 403,000 วิวหรือว่าจังใดนี่แหละนะคะ พี่พลอยก็ลง แต่ว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก่อนนะคะ มันจะแล่นขึ้นแล่นลง แล่นขึ้นแล่นลงอยู่ก่อนนะคะ ยอดวิวเนาะนะคะ พี่พลอยก็ลงนะคะ ลงแล้วก็ไปเข้าไปในช่องบรรจงศิลป์นะคะ ช่องพี่พลอยก็อาจจะว่า แต่ว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วมัน 400,000 กว่า 400,000 กว่าแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ลงเนาะ แล้วก็ในบรรจงศิลป์นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าสำเร็จแล้วนะคะ 400,000 วิวนะคะ ภายใน 1 เดือนเนาะนะคะ ภายใน 1 เดือน 1 เดือน 1 เดือน 400,000 วิวแล้วนะคะ ตอนนี้กันนะคะ อ้าว ไปนะคะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องหล้าด้วยเด้อนะคะ น้องหล้าก็ที่ดีใจนำนะ โอ้ย 400,000 วิวแล้วประมาณนี้นะคะ พวกเขาก็มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องภาคภูมิใจ มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาทั้งนั้นนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันดีเนาะนะคะ แฮปปี้วาเลนไทน์นะคะ ผู้ใดนะคะ ผู้ใดที่ว่ามีครอบครัวก็พาครอบครัวไปกินข้าวกินปลานะคะ เล็กๆ น้อยๆ หรือไม่ก็ว่าทำกับข้าวกินอยู่บ้านประมาณนี้นะคะ แบบครอบครัวเล็กๆ นะ ตำส้มตำกินไก่ย่างสิ โอ้ย จังซี่พี่พลอยก็ชอบแล้วเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนาะนะคะ ค่ะนะคะ แบบนี้เนาะ นะฮะนะคะ จะกับครอบครัวเล็กๆ เขาเนาะค่ะ ฉลอง 400,000 วิวนะคะ ก็เพลงกอดใจให้หล้าแน่ เจ้าของล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่นะคะ ต่อไปนะคะกับอย่างนะ เอิ้นอย่างนะ เข้าสู่อย่างไรนะคะ ที่อย่างนะ 5 ล้านวิวนะ ประมาณ 500,000 วิวประมาณนี้เนาะนะคะ ว่าแม่น 5 ล้านนะคะ 500,000 วิวนะคะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ เอาให้ครบล้านนั่นแหละนะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของน้องเนาะ จังใดเนาะนะคะ พวกเฮาช่วยกันเนาะนะคะ <coughs> เราก็อย่าลืมเด้อค่ะนะคะ ก็ซื้อบัตรซื้อปี้กันเด้อ วันที่ 16 นะคะ 149 คะแนน แล้วก็วันที่ 23 100 คะแนนนะคะ แล้ววันที่ 25 นะคะ ในเดือนกุมภานี่แหละนะคะ ไอเดือนกุมภาว่ะ เอ้ยนะคะ แม่นแม่นแม่น เดือนกุมภานี่แหละ กุมภายังบ่มีนาเนาะนะคะ แบบว่า 149 คะแนนคือกันเนาะนะคะ เดี๋ยวอันหลังๆ ก็ค่อยเว้ากันเนาะนะคะ พวกเขาก็มีความดีใจภาคภูมิใจนะคะ ที่ว่ายอดวิวก็มาฮอดนี่แล้วเนาะนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ โอ้ย แม่นะอิจฉาป๋าร้องแท้เนาะนะคะ ป๋าร้องเพิ่นก็มีผู้สาวบัดนี้เนาะ ก็โอ้ย FC เสียใจเนาะ FC อกหักกันไปแล้วบัดนี้นะคะ ก็มีแต่เรื่องสิ่งดีๆ เข้ามาเนาะนะคะ บ่มีอีหยังเนาะนะคะ เพราะว่าเฮา พวกเขานะคะ พวกเขานะคะ FC พลังบวก พูดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามา แล้วก็น้องคำหลาเราก็พูดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆน้องก็เข้ามานะเข้ามาเข้ามา เงินไหลมาทองไหลมางานไหลมาเข้ามาตลอดเลยนะคะน้องนะคะ <coughs> บ่มีข่าวอหย่างที่ว่าที่บ่ดีเลยนะคะณตอนนี้นะคะ เพราะว่าพวกเขาบ่เคยว่าไผ บ่เคยว่าไผแล้วก็บ่เคยไปด่าไผนะคะ มีแต่คนอื่นด่าโตนะคะ มีแต่คนอื่นด่าโตนะคะ ตอนนี้เวรกรรมมันก็มีแล้วทำงานกันไปแล้วนะคะ ก็บ่ได้ว่าอหยังแล้วก็อย่ามาเว้านะคะ ตอนนี้นะคะ เวรกรรมอีไหลว่าจังได๋มันกำลังทำงานว่าจังได๋อย่ามาเว้าเด้อไอ้ผู้ชายคนนั้นนะคะ อย่ามาเว้านะคะบ่แม่นนะคะกำลังทำงานน่ะ FC แตกแยกกันไปหมดแล้ว FC ไปอยู่ใกล้ตุ้มพุ่นแล้วเอ้ยไป FC ไปอยู่ก็ นักร้องอีกคนหนึ่งแล้วที่ว่ามาทั้งฝั่งลาวนั่นแหละนั่นน่ะแม่ยกแม่หยังหลายหลายว่าซั่นเด็กแยกกันหมดแล้วว่าซั่น เบิ่งเท่าใดก็บ่เห็นมีไผแยกไปเท่าใดสักคนหนึ่งเวลาผู้ใดขึ้นไล่คนเก่านั่นน่ะก็เข้ามากันแท้ๆนะคะเอาตอนนี้เป็นจังใดแดนะคะข่าวขาวเป็นจังใดแดนะคะฮู้สึกว่าตอนนี้อะ เจ้าว่าพวกข่อยแตกแยกกันมีหยังก็เอฟ ยูทูบมันพวกพลังบวกมันน่ะแตกแยกกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ว่าจักว่าใครแตกแยกนะคะ แต่ว่านะคะบอกขอบอกก่อนณตอนนี้นะคะณตอนนี้ พวกเจ้าที่เป็นอีหยังก็เรื่องของเจ้าบ่อยากรับรู้พวกเจ้าที่มีอีหยังก็วงของเจ้าก็บ่อยากรับรู้ ที่แตกแยกกันหรือว่าอีหยังอีหยังกันข่อยก็บ่อยากรับรู้ แต่ว่าอย่ากลับมาด่าน้องคือเก่า ข่อยเบิ่งเบิ่งแล้ว พวกเจ้าที่กลับมาด่าน้องคือเก่า เพราะว่ามีผู้หญิงเว้ามาอยู่ช่องหนึ่งช่องผู้หญิงกันน่ะที่ด่าประจำนั่นแหละที่ว่าด่าแบบบ่ลืมหูลืมตานั่นน่ะนะคะ บอกว่ากูก็สิด่ากูสิด่าอีมันคือเก่าว่าซั่นเด้กูสิด่าอีมันคือเก่าเพราะว่ามันบ่มีแสงมันบ่มีอีหยังจะทำมาหากินกันแล้ว มันก็สิมาด่ากลับมาด่าน้องคือเก่ามันว่า แล้วไอ้พวกที่ว่าไอ้สองผู้ตายน่ะนะคะไอ้สองผู้ตายอีกคนหนึ่งน่ะมันมีสองคนน่ะสองผู้ตายน่ะ หน้าแตกกันไปหมดแล้วนะคะ มันก็สิกลับมาด่าน้องคือเก่าแล้วไอ้ช่องผู้ตายไอ้ต้องที่ว่าอีหยังน่ะ ที่ว่าใส่วิกหรือบ่ใส่วิกอีหยังน่ะสร้างเขาเถอะไอ้นั่นน่ะมันก็ต้องกลับมาด่าน้องคือเก่าเตือบ่ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันบ่มีจุดยืนแล้วนะคะ มันบ่มีที่ที่ไปแล้วนะคะหูอยู่ว่าอีหยังคืออีหยังแต่ว่าพวกข่อยบ่เว้าดอกนะคะ พวกข่อยหูดีนะคะ มีหูมีตาดูนะคะ มันก็สิมาด่าน้องคือเก่าเพราะว่ามันบ่มีแสง มันบ่มีที่จะทำมาหากินบ่มียอดวิวบ่มีแสง มันก็จะมาเอาน้องนั่นน่ะไปด่าคือเก่าถ้าด่าเหี่ยวตามแต่นะถ้าด่ามันในช่องข่อยหรือว่าด่าในอีหยังก็ตามแต่ หรือว่าช่วงที่ข่อยไลฟ์สดหรือว่าถูกทีมพลังบวกไลฟ์สดนะเขาบ่ไว้เจ้าบอกให้ฮู้เลย เขาบ่ไว้เจ้าเลยทางเจ้าเขามาวุ่นวายเขาก็บ่ไว้เจ้าคือกัน ถ้าข่าวมันในช่องข่อยข่อยก็บอกคือกันนะคะข่อยบ่เอานะคะข่อยบ่ฟังไอ้พวกแบบว่าแบบนั้นนะคะไอ้พวกที่ว่าว่าคนด่าคนว่าจังซั่นจังซี่กูจิด่ามันคือเก่าว่าซั่นเด้กูก็ด่าคือเก่าว่าซั่นเด้ผู้หญิงเว้าเด้กูก็จิด่าคือเก่าว่าซั่นเด้ว้ายนะคะข่อยก็ที่ว่าแบบว่าที่ ข่อยก็เข้าใจว่ามีธรรมะที่ทำมาหากินแล้วเนาะแล้วคนนู่นก็มาคนนี้ก็มาอีหยังก็มาที่น่ะข่อยก็เข้าใจว่ามีที่ทำมาหากินถ้ามีหาอันนั้นแล้วที่ไหนได้นะสิกลับมาด่าน้องคือเก่าว่าซั่น แต่บ่ข่อยบ่สนใจหรอกเจ้าสิกลับมาด่าข่อยคือเก่าหรือบ่ด่าข่อยคือเก่าไอ้คำที่ว่าเจ้าด่าข่อยมาทุกมื้อนี่ด่าพวกเขามาทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยกลับไปหาเจ้าหมดแล้ว ตอนนี้กลับไปหาเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาหนามุดดินหนีเด้อเอาหนามุดใต้กางเกงเป้ากางเกงได้ก็ได้เด้อนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงแดบอกแล้วนะคะคำว่าผลประโยชน์นะทุกรายนะคะคำว่าเขามาเพื่อผลประโยชน์นะรายไหนรายนั้นนะคะ เพราะว่าบ่มีความจริงใจนำกัน ถ้าเกิดว่าเขามาถ้ามีความจริงใจนำกันบ่มีผลประโยชน์นะคะ มันจะไปไกลนะคะ เอาแบบพลังบวกนี่ตอนนี้อยู่กันแบบจังได ไผ เฮ็ดอีหยังก็เฮกันไปไผเฮ็ดอีหยังก็เฮกันมาตะโกนเฮกันไปเฮกันมาเยอะพลังบวกจับมือกันเหนียวแน่นค่ะบ่มีอีหยังนะคะ มีแต่พวกเจ้านะว่าพวกมันแตกแยกกันแล้วอีหยังกันแล้วบ่แมนค่ะ คิดผิดคิดใหม่เด้อนะคะ คิดผิดคิดใหม่จ้าบ่แมนค่ะบ่แมนเลย พวกเจ้า คิดเองเออเองนั่นเองผลสุดท้ายเขาโตเองกันหมดนะคะ มีผู้ใดแดนะคะ1 2 3มี3 4คนอีหยังพวกเจ้านั่นแหละนะคะ มี2 3คนอีหยังพวกเจ้าน่ะนะคะ เป็นจังใดแดตอนนี้นะคะชัดเจนแล้ว เอานาไปมุดดินนี้จ้ะ ข่อยบ่เอ่ยตือเด้อนะคะ แล้วก็จิกลับว่ากูจิไปด่ากลับไปด่ามันคือเก่านั่นแหละว่าซั่นเด็โอ้มึงด่าเท่าไหร่ก็เข้าตัวเองนั่นล่ะปากเนา นะคะ ปากเนานะคะ ปากเนานะคะด่าเท่าไหร่ก็ปากเนาเท่านั้นแหละเนาะนะคะบ่ว่าอีหยังกัน อยากด่าด่าไปนะคะ สิ่งที่ดีนะคะ มันมีโดยกฎหมายมันมีอยู่นะคะ แต่ตาน้อยเท่านั้นแหละนะคะพอดีนะกฎหมายกูสิฮอดโตมึงก็ตายก่อน <laughs> นะคะมัน เป็นตายอยากหัวหลายบ่ต้องเว้าหลายเด้อบ่ต้องมายุ่งเด้อนะคะ พวกเจ้าเฮ็ดอีหยังกันอยู่ตอนนี้นะคะฮู้แล้วนะคะชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาออกมาเว้าว่าจังใดแดบ่ต้องอายเด้อนะคะ แล้วก็บ่ต้องกลับมาด่าคือเก่าเด้อนะคะ ขอที่บอกให้ซูมนะคะซูมสายจอบสายเสือกสายทั้งหลายนะคะ ผิดหวังแล้วก็อยู่แต่ส่วนผิดหวังก็ต้องเอามาวุ่นวายตรงนี้เด้อ